สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราพบกันในรายวิชาพละศึกษานะครับ ในเรื่องเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ นะครับ เรามาดูนะครับ เกมเบ็ดเตล็ดนะครับ เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ ที่มีกฎกติกานะครับ เป็นเครื่องกำหนดนะครับ วิธีเล่นและผลจากการเล่นเกมนะครับทำให้เราเกิดความสนุกสนานนะครับ การเล่นเกมของเรานะครับทำให้เราเกิดความสนุกสนานนะครับ เกิดความสามัคคีนะครับ ในกลุ่มเพื่อน กลุ่มพี่กลุ่มน้องนะครับ วันนี้นะครับครูจะมีตัวอย่างเกมเบ็ดเตล็ดมา 3 เกมนะครับ ที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียนนะครับ เรามาดูเลยนะครับ เกมที่ 1 ครับ เกมส่งบอลเป็นแถวนะครับ นักเรียนดูรูป ทางด้านซ้ายมือประกอบนะครับ วิธีการเล่นนะครับ1นะครับ ให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกันนะครับ ยืนเข้าแถวตอนนะครับดังรูปภาพนะครับ2นะครับ ผู้เล่นที่ยืนหัวแถวนะครับ ถือลูกบอลไว้นะครับ ถือลูกบอลไว้ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ ให้ส่งบอลนะครับ ข้ามศีรษะนะครับ ให้ผู้เล่นที่อยู่ด้านหลังนะครับ ส่งบอลข้ามไปด้านหลังนะครับ จนถึงผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับส่งบอลไปเลยครับ มีกี่คนก็ส่งส่งส่งจนถึงคนสุดท้ายนะครับ ต่อมานะครับ3นะครับ ผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ ต้องส่งบอลลอด ขาผู้เล่นที่อยู่ด้านหน้านะครับ พอถึงคนสุดท้ายแล้วครับให้ผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ ส่งบอลลอดขาคนที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ จนถึงคนที่อยู่หัวแถวนะครับ กลุ่มใดนะครับ ส่งบอลเสร็จก่อนเป็นฝ่ายชนะนะครับเกมนี้สนุกมากนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เราได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเล่นกันนะครับ ต่อมานะครับ เกมที่2ครับ เกมกระโดดตามจุดนะครับ เกมที่2ก็กระโดดตามจุดนะครับครูจะมีจุดนะครับ จุด mark ให้กับนักเรียน เป็นจุดๆไว้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ คือให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มเท่าๆกันนะครับ เหมือนเกมแรกนะครับ โดยที่นะครับ2นะครับ คนแรกนะครับ กระโดดขาคู่นะครับ ขาคู่นะครับ มือเท้าสะเอวนะครับ ขาคู่ไปตามจุดที่ครูกำหนดไว้นะครับ จนครบนะครับ สมมติมี5จุดนะครับ นักเรียนต้องกระโดดให้ครบทั้ง5จุดนะครับ แล้ววิ่งกลับมานะครับ แตะคนถัดไปนะครับ และกลับไปต่อท้ายแถวนะครับนะครับ คนที่2ก็ กระโดดตามจุดให้ครบๆมาสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดเสร็จก็กลับไปท้ายแถวนะครับ กลุ่มใดนะครับทำครบก่อนนะครับ จะเป็นฝ่ายชนะนะครับกลุ่มแพ้ก็จะโดนทำโทษนะครับ อย่างเต้นนะครับ อะไรแบบนี้นะครับนะครับ นี่ก็เกมที่2นะครับ เกมที่3นะครับ เกมขว้างบอลผลัดกันนะครับ สนุกนะครับเกมนี้นะครับ วิธีการเล่นนะครับ นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่มเท่าๆกันนะครับ ยืนเข้าแถวตอนนะครับ แล้วให้ผู้เล่นคนแรกนะครับของแถวนะครับ ถือลูกบอลไว้นะครับ ดูตามภาพด้านซ้ายได้เลยนะครับ3นะครับ เริ่มเล่นเกมนะครับ โดยให้ผู้เล่นที่ถือลูกบอลไว้นะครับ วิ่งไปยังจุดที่กำหนดนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ จะมีจุดที่กำหนดไว้นะครับ จะยืนเท่ากันนะครับ ทั้ง2แถวนะครับ แล้วนะครับขว้างลูกบอลกลับมาให้ผู้เล่นคนที่อยู่ในแถวนะครับคนต่อไปเลยครับขว้างมาแล้วรับให้ได้นะครับ นะครับ4นะครับ ผู้เล่นคนที่2นะครับ รับลูกบอลแล้วนะครับ เพื่อนขว้างมาเราต้องรับให้ได้นะครับ แล้ว ทำเหมือนคนแรกนะครับ เช่นเดิมนะครับ คือวิ่งไปอยู่ที่จุดนะครับแล้วก็ขว้างให้คนตอบต่อมานะครับห้านะครับ กลุ่มใดนะครับทำครบทุกคนแล้วนะครับ และทำเสร็จก่อนนะครับ กลุ่มนั้นเป็นฝ่ายชนะนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราได้ปฏิบัติจริงนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ ทั้ง 3 เกมนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมีการบ้านนะครับ ฝากให้นักเรียนทำนะครับ การบ้านในวันนี้ก็คือให้นักเรียนเขียนเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ ที่นักเรียนชอบมา 1 เกมนะครับ โดยเขียนชื่อเกมนะครับ ตัวใหญ่เลยครับ วิธีการเล่นเกมนะครับว่า 1ทำอะไรบ้าง 2ทำอะไรบ้างนะครับทำลงในสมุดนะครับ ถ้านักเรียนจะวาดภาพก็ได้นะครับ วาดภาพแล้วก็เขียนบรรยายนะครับ ระบายสีให้สวยงามนะครับ ตกแต่งให้สวยงามแล้วให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนนะครับ ถ่ายส่งในอัลบั้มกลุ่มนะครับ งานสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ นักเรียนทำส่งกันด้วยนะครับ จะเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนนะครับ จะได้ไม่มีงานค้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ